ไว้ ปู่ขอเอาน้ำเทียนแทนน้ำพระพุทธมนต์ให้ทุกคน ใครได้รับไปพลังอำนาจพลังบารมีทุกตนทุกคนจงมาเกิดขึ้น จะดับความร้อนในจิตในใจของมนุษย์ให้เย็น ถ้าเปลวไฟมันร้อน วันนี้พ่อปู่ก็ดีใจมากหน้าหลายตา ก็ขอให้ทุกตนทุกคน วันนี้จงเอาความเพียรดำเนินชีวิต เพื่อความอยู่รอดของทุกๆคน ปู่ขอเอาความร้อนเก็บเอาไว้ มันไม่ได้กิน ทำไมเป็นอย่างนี้ เอาขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ทะลุเพดาน เอาสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ชัยโยชัยยะชัยชนะจงสำเร็จกับทุกทุกคน
สาธุ
คุณแม่สุภาพนาวงศานะครับ แล้วก็รวมทั้งคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงครับถือได้ว่าเป็นศิลปินอาวุโสนะครับเป็นผู้ที่นะครับพวกเราเคารพนะครับท่านจะได้โปรยดอกดาวเรืองนะครับเพื่อความรุ่งเรืองและในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับหนุ่มโจยุมนินทร์นะครับได้คล้องพวงมาลัยดอกดาวเรืองซึ่งวางไว้อยู่ในพานนะครับคล้องไปที่พระประธานครับขอเรียนเชิญหนุ่มโจครับพวงมาลัยหนึ่งพวงนะครับพวงมาลัยดอกดาวเรืองคล้องที่พระประธานนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อเอ๊ะภักดีครับนะครับคล้องอีกหนึ่งพวงนะครับ ของบายสีนะฮะ นะครับขอเรียนเชิญ พี่ใหม่พวัตผู้กำกับครับและ พี่กันเกษณะผู้ช่วยผู้กำกับนะครับ พวงมาลัยดอกดาวเรืองครับนะครับคล้องที่บายสีนะฮะแล้วก็มี บริเวณองค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็พระกฤษณะด้านบนด้วยนะครับแล้วก็น้องตุมตามยุทธนานะครับได้นำเครื่อง บูชานะครับแล้วก็ดอกพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับมาร่วมอยู่ในพิธีด้วยนะครับขอเชิญน้องตุมตามนะครับพระเอกของเรานะครับ คล้องนะครับให้กับ องค์พ่อพิฆเนศนะครับ ที่อยู่ด้าน บนสุดนะครับ เพื่อความเป็นมงคลนะครับแล้วก็ในของพระประธานนะฮะสำหรับในวันนี้ครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนเลยครับ นะครับพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับได้ตั้งจิตอธิษฐานครับ วันนี้นักแสดงของเรามากันแทบจะครบเลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรครับวสิวดล อับสุรพลนะครับ และในช่วงต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญหนุ่มโจยุมานินนะครับได้จุดธูปแล้วก็ปักเครื่อง บูชานะครับ ตามพานต่างๆนะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วย ผลไม้นะครับทั้ง9อย่างครับ แล้วก็รวมทั้ง น้ำนะครับที่อยู่บน หิ้งบวงสรวงในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้จะถวาย บอสโจจุดธูปเสร็จปักดอกปักเทียนธูปเทียนถวายเสร็จเรียบร้อยเราจะถวายของแล้วก็เป็นเสร็จพิธี แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ถ่ายรูป อ๋อ เอาปักตาม ปักตาม เงาะไปไหนเงาะ ไปจุดประทัดหลังจากบอสโจปักธูปเสร็จเร็ว ปักเอาเลขนำโชคมาให้ได้นะเอามาไม่ได้ระวังหัวแตก
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะฮะทุกคนรอครับ
รอคอย
อ้าวจุดเร็วๆให้มันดังดูสิ คายอ้อผู้กำกับเนี่ย
เดี๋ยวไปเตรียมไว้นะฮะเดี๋ยวรอบอสโจไปจุดนะครับเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งจุดสิให้บอสโจจุดสิ
ให้บอสโจจุดใช่ไหม
ให้บอสโจจุดเดี๋ยวไปเงาะจุดสิ
บอสโจนำโชค หรือจะให้อุ๋งอิ๋ง
นะครับ นะครับ ครับขอเรียนเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
มา ไปเลย
แล้วก็คุณพ่อโจ
ไปด้วยกัน
ยมนินทร์นะฮะไปจุดประทัดครับแล้วก็เดี๋ยวเลขประทัดจะต้องออกมา
ไป
แน่นอนครับ ไปเลยครับคู่พ่อลูกนะฮะ เอาสื่อครับไปเลยครับ
เอาสื่อไปเลย
อันนี้เป็นช่วงไฮไลท์เลยนะฮะทุกคนก็รอฮะ แล้วก็เปิดแอปเป๋าตังค์เลยนะฮะ เอาไปแล้วฮะ
ทุกคนได้อธิษฐานด้วยว่าภาพยนตร์เรื่องแรกของคนอีสานซึ่งเป็นคนในกลุ่มหมอลำทำขึ้นมาเพื่อ จะให้เจตนารมณ์ของหมอลำเนี่ยเพื่อต่อยอดให้มีความใฝ่ฝันทุกคณะที่อยากจะทำ บอสโจเป็นคนแรก ที่เริ่ม เอาแล้วนะตั้งจิตอธิษฐาน
ดัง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 
หลบให้ทันเด้อคนอยู่ใกล้ๆ นี่โอ้โห
สุดยอด
ดังไม่มีอะไรติดขัดเลย ดังจริงๆ
คำถามคือใครจะปีนครับ และที่สำคัญคือใครแขวนครับก่อนฮะ อ้าวรอประกาศเลยฮะ รอประกาศโอ้ตายแล้วโอ้โห ผิดพลาดกล้องฮะ รอประกาศนะรอประกาศ สำหรับคนที่อยู่ใน พิธีนะครับ มาแล้วนั่นคือหมายเลข18929ครับ18929โอ้โหเลขสวยครับลงท้ายด้วย9ทั้งเลขบนและเลขล่างเลยนะฮะ18929ครับ18929นะครับ นิดนึงครับ ที่อยู่ด้านหน้าฮะ ใส่พึ่งฮะ
เสร็จแล้วก็มานั่งที่เราจะได้ถวายสิ่งของที่เรานำมาไหว้วันนี้
ครับขอเรียนเชิญนะฮะเข้าสู่พิธีต่อนะครับเดี๋ยวขอเชิญ ป้ายประทัดครับขอเชิญที่ด้านหน้าได้เลยครับ ขอเชิญป้ายประทัดนะฮะคนถือป้ายประทัดครับขอเชิญนะฮะ
ยศเอาป้ายประทัดมาเร็ว
เอาป้ายตัวเลขมานะฮะเอามาไว้ที่ด้านหน้านี้เลยนะครับเพื่อความเป็นมงคลก็ลงท้ายด้วยเลข9ครับทั้งบนและล่างเลยทีเดียวนะฮะสุดยอดมาก นะครับ
สุดยอดสุดยอด
189ด้านล่างนี้เป็น29นะครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยคนที่ไม่เห็นนี่เห็นสวยมากเลย
เบลนิพาดานะฮะจิ้มแล้วนะฮะ จิ้มซื้อนะฮะ
สวยมาก
เบลนิพาดาจิ้มซื้อเลยฮะคนแรกฮะคนอื่นก็ยังไม่จับโทรศัพท์เลยครับ
ลอตเตอรี่หมดแผงแล้ว
เอาวันไหนยังไม่ได้ถ่ายเอาถ่าย
เอาลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับ นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะถวายของที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ
ยศตั้งหลังอีก